น้องเพชรจ๋านอนไหมไม่นอนมานี่มา มาเข้ากล้องกับคุณยายมา มาเลย ใครไม่นอนมาเลยฮัดเจนเอ้ยดูเรียงหลายคนนะฮะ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 นะอันไหน ใครเนี่ย เอ๋ ขอดาวขอดาวยังไงนะ ขอดาว บอกได้ให้ว่าจะว่าพระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาเล่นนะนี่เดี๋ยวแม่แอนมาแม่แอนแม่แอน แม่แอนจ๋า แม่แอนจ๋าป้าป้า เพิ่นเอิ้นแม่เพิ่นเอิ้นป้าป้าผู้นี่ ป้าป้า ป้าป้าเพิ่นเอิ้นกันเดียวกันกับพ่อเพิ่นอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วน่ะ หมู หมูว้า มาแล้วว้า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 ว เอ้าไปแล้วหายไปแล้ว เอานั่น มีลั่นมีลั่นมีลั่นเลย มีลั่นมีลั่นมีลั่นเลย อากบกุย อากบกบกุย อากบกบกา มันว่า จ้า อากบกบกา อันเห็นอันที่แรกมันนั่น มันอายทายอุ้ย ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้วดูดูดูดึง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 เอา หายไปแล้ว อุ้ยมาอีกแล้วดึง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 ปิ๊บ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 เอา หาย หายแล้วเหรอ ว้ายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันแม่นะคะ สวัสดีวันแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีวันแม่ค่ะ น้องเพชรคนสวยค่ะ ดึงดึงนะดึงดึงดึงคนนี้ชื่ออะไรนะ ถึงไว้ จับหูกันนะจับหูกันเอ้าเอ้าเอ้า หาย หูหาย มาหรือยังมาหรือยังดิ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 งมาเร็ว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 โอ้ แล้วมีวันส่งดาวให้50 ดวงมีหมูด้วย จ้า เอ้าอ๋อฮะหายแล้วหายไปไหน ดุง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  โอ้ หายไปไหน มีแต่หน้าผาก ดูหน้าเขาดูหน้าเขาสวยไหม เยี่ยม <laughs> มายังมายังมายังมีมายังลูก มาแล้ว มายังหมูมายังกระต่ายมายังคะ หมูน้อยมายังคะ
ใจใจ
แม่แบตสิเบิด เอาไม่ได้ชาร์จแบตไว้ตัวนี้เคียงนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาดิ แบตข่อยหมดอีหลี คือหมดคือหมดไปเลยเด้อพี่น้อง หมดคือหมดเลย อุ้ยมาแล้วโอ้ยว่าได้ว่าได้ว่าได้ยายบียายบี ยายบี เอาแนวมาชาร์จแบตให้เนี่ย แนวมาต่อแบตดากแบตนี่มุข่อยแน่นี่
มา
อ่ะแนวมาต่อดากแบตให้มุข่อยแน่นี่ แบตข่อยเบิด บี เรียกยายบีที่ลูก ยาย บี เอา
เอ๊ะ
เรียกก่อนที่เรียกยายก่อนเฮ้ยมาแล้วนั่นมาแล้วนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยบี ยายบี เรียกก่อนลูก ยายบี มาเอาปลั๊กไฟต่อแบตเตอรี่ให้หน่อยมาต่อชาร์จแบตให้หนูหน่อยแบตหนูหมด โอ้แบตหนูหมดแบตหนูหมด อันปลั๊กไฟเขาใส่วะ ที่ใส่เนาะเนาะบาดนี้เนาะ ที่ใส่เนาะบาดนี้เนาะ ดึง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  บี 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 เอาไปกินไหม เอาไหมเนี่ย บีบี บี เอาปลั๊กไฟมาให้เนี่ยยายบี เออ เออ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  เออเออเออยังอ่ะลูกฮะฮะเออตุ๊กตาน้อยเอ้ย ปลั๊กเห็นไหม ปลั๊กในห้องนี้เบลมีบ่เปิดมันก็ได้
นุ่น
มีไหม
กานุ่น
นี่มาเสียบนี่ก็ได้นี่เสียบนี่ดึงมานี่ นี่เสียบห้องนี่ นี่น้ำเจ้านี่บ่อยู่มือเจ้านี่แม่เสียบมาเออเราเดมานี่ เออบีบีเจ้า <laughs> บีบี จับบีจับบีจับบี